สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอออมอีกเช่นเคยนะคะ ฤดูแห่งรักรักทุกฤดูนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดอ่านคำทำนายไพ่นะคะ เกี่ยวกับหัวข้อเรื่อง เรื่องราวความรักอะไรนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นเหนือความคาดหมาย เกี่ยวกับความรักของคุณนะคะ เขียนข้อความยาว <laughs> อาจจะพูดไม่ค่อยตรงกับหัวข้อที่เขียนไว้นะคะ แต่ก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวกับความรักนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นเกินเหนือความคาดหมายเนี่ย คืออะไรนะคะ เรื่องความรักเหนือความคาดหมายของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นคือเรื่องอะไรคะ โอ๊ยขอโทษ ทำไมต้องรุนแรง <laughs> เรามาดูกันนะคะ ขอให้นึกถึงแต่เรื่องดีๆ เรื่องราวแห่งความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นเหนือความคาดหมายนะคะ สามไม้เท้า สามไม้เท้า โอ้โห เรื่องราวความรักค่ะ เรื่องราวความรักค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปิด The Lover เรื่องจริง The Lover ออกมายืนยันนะคะว่า เรื่องราวความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นเหนือความคาดหมายของคุณเรามาดูต่อสิว่า คือเรื่องอะไรนะคะ The Lover ออกมายืนยันว่า ความรักของคุณกำลังจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นเหนือความคาดหมาย เรื่องราวดีๆ อุ๊ย สี่ไม้เท้านะคะ จากสามไม้เท้าบางคนนะ คนรักของคุณอาจจะมีตัวรักตัวเลือก คนรักตัวเลือกนะคะ หรือเขาอาจจะคุยกับคุณที่แบบไม่ใช่คุณคนเดียว เนี่ยบางคนอยู่เป็นรักทางไกล เป็นรักที่อาจจะไปไปมามาหรือไม่ได้อยู่ด้วยกันนะเป็นแต่เป็นความรักมีความสัมพันธ์กันแล้วนะคะ ส่วนใหญ่นะ มีความสัมพันธ์กันแล้วนะคะ เป็นความรักที่เหมือนเขากำลังคิดพิจารณาอยู่ว่าจะเอายังไงความรักครั้งนี้ดีนะคะ เพราะว่าเขาอะน่าจะไม่ได้คุยกับคุณคนเดียว น่าจะมีเป็นความรักทางเลือกนะคะ แต่ถามว่าทั้งสามคนเนี่ย ทั้งสองคนเนี่ยนะคะ สองสามคนเนี่ย เขารู้สึกกับคุณยังไง โอ้โห จะบอกว่า สิ่งที่เหนือความคาดหมายนะคะ คนรักของคุณน่ะจะพูดเกี่ยวกับการมั่นหมาย การแต่งงาน หรือว่าบางคนเนี่ยที่สถานะไม่ชัดเจน หรือถ้าเขาคุยหลายคนเป็นปกติถ้ายังไม่ได้แต่งงาน ถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้ไม่ได้แต่งงานก็อาจจะแบบคนของคุณอาจจะคิดว่าเออมันเป็นมันเป็นเวลาที่เขาสามารถเลือกได้นะคะ แต่จริงๆเราควรจะคบทีละคนนะคะ ก็ไม่ได้สนับสนุนให้ใครที่จะต้องคุยกันสองสามคนเนาะ นั่นแหละ แต่คนเนี้ยนะคะ มีแนวโน้มว่าเขาจะคุยกับคนอื่น แล้วเขาจะมาชัดเจนกับคุณ จะมาสร้างสัมพันธ์ อันดีงามกับคุณนะคะ บางคนได้เลื่อนสถานะนะ จากสถานะไม่ชัดเจนเป็นคนรักแบบ ออยู่ในมุมมืดนะคะ หรือว่า เป็นตัวรักตัวเลือกนะคะ เขาจะจริงจังกับคุณ เขาเลือกคุณ เขาจะพูดถึงการแต่งงานมั่นหมาย หรือการย้ายมาอยู่ด้วยกันนะคะ อาจจะเป็น ที่บ้านเลย หรือบางคนอาจจะเป็นคอนโด บางคนอาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างที่นะคะ ก็อาจจะเป็นการเช่านะคะ เช่าบ้านเช่าห้องอะไรก็คือการมาอยู่ร่วมกัน การมาอยู่ด้วยกันนะคะ ความสัมพันธ์ความรักพัฒนาแบบขั้นสุด แบบที่คุณแบบเฮ้ยมันเป็นไปได้หรอนะคะ เพราะวันนี้เราคือหัวข้อว่า ความรักเรื่องใดนะคะ ที่กำลังจะเกิดเหนือความคาดหมาย โอ้โห ความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่ โอ้โห ยินดีกับคุณด้วยเลยนะคะ ยินดีกับคุณที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ก่อนเลยนะคะ ขอให้คุณน้อมรับพลังงานเนาะ หรือถ้าเป็น คนที่ต่อให้เป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ หรือถ้าเขาคุยกับคนอื่น หรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้ หรือสงสัยหรือไม่สงสัยก็ตามนะคะ เขายังรักคุณ เขาจะดูแลคุณนะคะ เขาจะมาโรแมนติกกับคุณ เหมือนผู้ชายเขาก็มีเซนส์แหละว่า เฮ้ย เหมือนแฟนของเราคนรักของเรากำลังจ้องอยู่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะกลับมาแบบดูแลคุณ take care คุณ ทำแบบเหมือนรักกันใหม่ๆเลย The Lover เนี่ยนะคะ นั่นแหละ นี่คือความรักที่เหนือความคาดหมายของคุณนะคะ ความสุขความสมหวังกำลังจะกลับคืนมาสู่ชีวิตคุณแล้วนะคะ ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆ ความรักครั้งนี้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ